สวัสดีจ้าพี่น้อง ค่ะ เข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ด้วยจ้าเด้อ กดซับสไครบ์กดกระดิ่ง กดติดตามช่อง ป.รักแมว channel นะได้จ้าเด้อขอบพระคุณหลายๆได้จ้า ตื่นเช้ามาก็พามากินข้าวแล้วเด้อพี่น้อง โอ้ย ปีนขึ้นมาเอียงเนาะลงไปแม่สิซักผ้า ไป ปล่อยเด็กน้อยมันนี่ออกข้างนอกนะ ปล่อยออกไปเล่นข้างนอกเขาก็ดีใจเลยพี่น้อง แล้วเขาก็เอิ้นเข้าบ้าน แต่หมอนี่เลยพอไปแล้วนะนี่ หมอนี่พอไปใส่ นี่จ้ะ เขาก็สิได้นั่งซักผ้าอยู่มื้อนี้ ตื่นเช้ามาบ่มีหยังเด้อพี่น้อง หาข้าวหาปลาให้ลูกให้เต้ากิน นี่ดื้อหลายเห็นบ่เห็นบ่ แม่ซักผ้า แม่จะซักผ้า บ่มีหยังจอบจะขึ้นมานอนพี่น้องนะ คือจอยคักเลยเนาะแต่ห่อนมันน่ะเนาะ ไป บักหลาแม่คือจอยคักแต่ว่า โอ้ยก็บ่จอยได้ล่ะพี่น้อง ตันจือเลยอยู่ จับเบิ่งหนัก อย่า หัวมันเฮ็ดหมันจั่งใดวะ หำคือบ่แฟบ เฮ็ดมัน เอ๊ะ จักพากันเป็นจั่งใดล่ะพี่น้อง นี่ เออ เป็นจั่งใดฮะ เป็นจั่งใด มา เป็นจั่งใด หืม หืม หืม
แล้วของพี่นา
ดื้อแต่เช้าเลยพี่น้องค่ะ เบื่อข้าวเบื่ออาหารบ่เด็กน้อยมื้อนี้ เด็กเป็นหยังวะ เอ้ย โทรศัพท์ก็ใกล้สิไปแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย เบิ่งมันด้วยนะ น้ำมีไว้ในกะละมังเต็มบ่กิน <laughs> เบิ่งเนี่ยพี่น้อง สวย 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 เนี่ย เนี่ย เออ เบิ่งเขานอนเบิ่ง มันฮ้อนแต่เช้าเลย ฮ้อนแต่เช้าเลยฮะ ใบเงิน นี่ใบเงินได้เนี่ยพี่น้อง หากินนะพี่น้องเอ้ย ตื่นเช้าบ่มีหยังเนี่ย พากันแล่นเล่นในเช้าได้อากาศ แน่ เดี๋ยวเถอะ พากันกินแต่เช้า แล่นเล่นแต่เช้าเด้อ บ่ายๆ มา ข้างในตีแต่กัน เป็นหยังฮะ หึ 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 ฮะ ตัวนี้ยังกระดัดกระดอเนี่ยฮะ เอ้ย บักขาวนี่ เดี๋ยวมึงจะได้ออกไปปล่อยข้างนอก เดี๋ยว เดี๋ยว ตีแต่หมู่แต่พวก ก็บ่มีหยังบักนี่ นี่ก็สิขอปิดคลิปเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ นี่ก็เข้ามา บ่เข้า ขอปิดคลิปไว้เด้อจ้ะพี่น้อง ผมก็กดไลค์กดแชร์ด้วยจ้ะเด้อ ขอบพระคุณหลายๆ สำหรับการติดตามจ้ะ ขอให้ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรง ห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บด้วยจ้ะ ร่ำๆ รวยๆ ตลอดปีก็ตลอดไปจ้ะ สวัสดีจ้า